ขอบคุณลูกค้าจาก จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ มีเครื่องยนต์ลูกค้ามีเครื่องยนต์เก่านะคะนำมาตีเทิร์นแบบนี้ได้นะคะ ตัวนี้ลูกค้านำ ET 1 1 0มาตีเทิร์นเป็น Golden Bow G 1 4 0นะคะ ตัวนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ 28,500 บาทค่ะ มีประกันให้ 1 ปีนะคะ อะไหล่ใช้ตัวเดียวกันกับเจ้าตลาดนะคะสำหรับเครื่องยนต์ Golden Bow ค่ะ ขอบคุณคุณพ่อนะคะที่เลือกใช้ Golden Bow นะคะ
ครับผม อ่าโกลเด้นโบ
เป็นเป็นเครื่องที่สองนะพ่อเนาะ
ครับครับเครื่องที่สองใช้งานดีครับ
เป็น จ้ะ จ้ะเป็นเครื่องที่สอง
เครื่องที่สาม
แรงครับแรง
เครื่องที่สาม
นี่นะคะ คุณแม่เจ้าของเครื่อง
เครื่องที่สามด้วยนี่
จ้าเครื่องที่สามเอาไปใช้รถอีแตนเนาะจ้าแม่
เครื่องที่ ครับครับเครื่องที่สามแรง
จ้า ไปใช้รถอีแตนนะคะ
เรียนเจ้าเทียนอยู่ให้เบิ่ง
แรงครับโกลเด้นโบครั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 บ
ขอบพระคุณนะคะถ้าลูกค้ามีเครื่อง จ้ามีเครื่องยนต์เก่าเหมือนคุณพ่อนะคะ แบบนี้นะคะ คุณพ่อนำเครื่องยนต์เก่านะคะ มาตีเทิร์นนะคะ ตัวนี้ก็ได้ตัวใหม่กลับบ้านเนาะพ่อเนาะ
ครับเป็นตัวใหม่
จ้าขอบคุณคุณพ่อนะคะคุณ
อ่าขอบคุณครับ
บอกเพิ่นแน่
พ่อเจ้าของเครื่องกับคุณแม่นะคะ
ซื้อเอาเด้อหาหนึ่งหนึ่งหา
จ้าตัวไหนก็แม่
หนึ่งห้าห้าหนึ่ง
หนึ่งห้าห้าหนึ่ง <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณพระ
ขอบคุณคร
ค่ะ ขอบัคุณค่ะ
บ